ตอนนี้อยู่วัดเขาสมโภชน์ค่ะ ทำบุญสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกินข้าวก้นบาตร ไปเอาที่หลังก็ได้จ้า คนเยอะอยู่ รอก่อน ถาดหลุม ไปรับข้าวก้นบาตรจากหลวงพ่อ บรรยากาศหลังอันนั้นค่ะ กินข้าวก้นบาตรก็จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ได้บุญเยอะๆนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ สุขกายสุขใจ วันนี้รับบุญเต็มๆจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะคะวัดนี้